โอ้ยสร้างปากหวานแท้แท้ว่านั่งน้องนี่ซื้อยัง อายุอีดีสมบ่อาย
อยากพูดแล้วเนาะซื้อจังใดน้องลา
ตั้งใจฟังดีๆได้อาย แล้วพี่เอ๋ยพี่ ซื้อของนางพ่อได้ตั้งมีชื่อว่าสาวบัวหลวงเน่โน
ซื้อบัวหลวงสติ
แม่นหาย โอ้ยว่าดีๆก็ได้บ่ต้องย้ำมาหาไกลก็ได้ดอก
ผู้สาวบ้านนี้สมัยแห่แท้
ห่วยว่าผัวผู้ว่าไว้ไว้จังสิเนาะ และพี่เอ๋ยพี่ ยังบ่มีแฟนควงอยู่ผู้เดียวนอนแน่เอ๋ย
แม่นบ่เนาะงามปานนี้
แม่นเนาะ แล้วเธอยามแดงนอนในห้อง มองหัวใจเอ้ยขาดคู่ แล้วว่าแต่สายผู้ มีน้ำเสนอ ว่าซื้อใด โอ้ยโนละสายเอ้ยโอ้ยโน โอ้ยโนเอ้ยละนา
แห้งเบิ่งก็แห้งงามอีแม่
คือสัสนะอายบ่หลวงนี่เจ้าอยู่บ้านเจ้าอื่นบ่ไกลอยากอยู่แถวในเวียงในวังนี้เด้อ ว่าตั้งแต่อายดี ชื่อเสียงแนะนำว่าจังใด ไปจังไหนมาจังใดจังไดมาฮอดพี่อาย โอ้ย พวกผู้ใดก็แห้งเยิงนอกเจ้านี่ก็ได้
โอ้ยอยากให้จับเนี่ยมีโอกาสจับแต่เทิงเวทีนี่นะ
ว่าพี่นับบ่ได้นะเจ้านี่ ว่าจะได้อายว่าให้ฟังได้อาย
เหลือป่านนี้ฟังก่อน นางไงนาง ฟังก่อนนวลนาน้องลาอ่อนสาวบ่รู้นี่แล้ว
ว่ามาหลอดอาย
ยับเข้าไปใกล้ได้
โอ้ยได้อยู่ดอก คันบ่มีสู่มีแฟนน่ะนะ
บ่มีแล้วเนาะจังหารยับคันมีสิหารยับเข้าใกล้ปานนี้บ่
แม่นอยู่บ่เนาะ
บ่มีอีหลี ละพี่สิควงทั้งใครบอกไปให้บ่ฮู้
ว่ามาโลดอาย
สายสนนอเป็นน้ำอายแนวสายนี้บอกซื้อให้นางจำนอจึงไว้ไปหน้ายาสิลื
ไอ้ซื้อสายส้นสบาย
แม่นแล้วน้องลา
ว่าดูกะงามมากกว่าเนาะอายเนาะ
บอกอีดีบ่ได้
บอกอีดีแล้วเนาะ
ละมาเห็นแล้วไอ้นี่ปลื้มในระวังบากหัวใจแล้ว คิดอยากให้ความในบอกไว้ใจไว้พอหู
สิว่าจังไดล่ะอาย
บอกตรงๆเลยได้
ว่ามาโลดอาย บัวหลวงก็เป็นคนตรงๆคือกันนั่นล่ะ
ละใส่อยากขอ เป็นสู้เอาเมื่อสู้สอนบอด คิดก็บานอกำก่อนไว้นางน้องสิบาไล
ว่าอีดีอยู่บ่นี่อาย
บ่อีดีว่าจังไดล่ะไล่อยู่บ่
เอาคันบ่มีสู่มีแฟนอีดีก็ได้ละเนาะ
เอาอีดีละติ
โอ้ย เห็นเว้าดีนำบ่ได้ยับ จับเอาจับเอาเนาะเจ้า
โอ้ย แต่ยังว่ามีโอกาสจับแต่อยู่ทั้งห่านนี่และลงห่านบ่ห่านจับเลย
ว่าจะได้อีกล่ะ
หลับว่าแล้วยับโลเข้าไกลเฮ็ดหยังก็ได้อีดีบ่เนี่ย
แม่ละอาย
อย่าตีนะ
เอาสิตีหยังเนาะ
หลับว่าแล้วยับโลเข้าไกล
หยุด หยุดเศร้าๆอย่ามาจ้าบ่แม่นแนวเด้อาย
เอาก็ว่าเฮ็ดหยังก็ได้เนาะ
ลาคันใส่ไม้ปองน้องให้คืนมาบอกแม่พ่อ
บ่แท้เด้อ
ปล่อยดีแล้วเนาะ แล้วพี่เอ๋ยพี่ แล้วมาสู่ขอจังสิไหน โอ้ยเมื่อสอน แม่แนววังนอนโอ้ยเน่นอ โอ้ยนอเอ๋ยนานา นี่อายอายยังไม่เห็นแต่สีเท่าอายบัวหลวงนี่กับลูกมีพ่อมีแม่คันว่าหากความมาอีดีก็เมื่อพ่อบอกแม่มาขออย่างได้
บ่อีดีบ่เดี๋ยวนี้
ก็อีดีแหละเนาะ
สิไปขอเฮ็ดจังไดเงินคำก็บ่มีแหมเงินคำก็บ่หลาย
นี่อายเอ้ย คันคนเฮาเสียหาเสียบากันอีดีเรื่องเงินเรื่องคำมันบ่มีปัญหาดอกคันอายหักอีดีเอาดอกไม้แทนครูมาขอบัวหลวงบัวหลวงก็สิหาเอาดอกไม้
ดอกไม้เทียนครู
แม่ละอาย
บ่หลวงบ่อีดีบ่เดี๋ยวนี้
ก็ว่าอีดีแล้วเนาะ
บ่เสียว อ้ายบ่อยากเสียปานใด อาสนะ หอมมันนำไรบ่
บ่หอมดอกอาย
อ่ะให้อ้ายหอมได้ไหม
บ่
หอมได้ไหมน้อง
บ่เฮ็ดจังซี่ดอกอาย
เฮ้ย หยุด นี่หยุดก่อนน้องอย่าไปเชื่อมันหลาย
โอ้ยมาแต่ไสอีก
ให้มาเอากับใจจังที่สมกันแท้ ลามาแต่ไม่เดียวนี้ว่าละจับแขนนี้อย่าไปใจบักหนาตำไป
อ๋อ
ອ້າຍເຈົ້າ
ເຈົ້າຮູ້ຈັກເພິ່ນຊະບໍ່?
ບໍ່ ບົວຫຼວງບໍ່ຮູ້ດອກອ້າຍ.
ບັງອາດ
ຍັງຢ້ານຢູ່ສ່ຽວ.
ນີ້ສະຫາຍ
ຍັງນີ້ ຮະ?
ອັນນີ້ໂຕຊິມີຈັ່ງຊີ້ມັນບໍ່ໄດ້ນີ້ຜູ້ສາວ.
ນີ້
ມາແຕ່ວັດໃດອີກເດ້ຫັ້ນເນາະ?
ມຶງຊິມາເຮັດຈັ່ງຊີ້ບໍ່ໄດ້. ມຶງມາທາງໃດ ໄປທາງນັ້ນ ໄປ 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 ໄປ.
ນີ້ ໂຕຊິມາເຮັດຈັ່ງຊີ້ບໍ່ໄດ້ເດ້. ອັນນີ້ຜູ້ສາວເຮົາເວີຍ.
ຜູ້ສາວມຶງບໍ່ຕິ?
ແມ່ນ.
ຮະ? ແຕ່ສາວຄົນນີ້ຄືເມຍຂອງກູ ໄປ. ບໍ່ຮູ້ວ່າໃຜແກ່ອີ່ນີ້ ຮະ?
ນີ້ ບົວຫຼວງ ເຈົ້າແມ່ນເມຍເພິ່ນຊັ້ນຕິ?
ບໍ່ ບົວຫຼວງບໍ່ຮູ້ຈັກເຂົາເດ້ອ້າຍ.
ບົວຫຼວງບໍ່ຮູ້ຈັກມັນອີ່ຫຼີຊັ້ນບໍ? ນີ້
ເມຍອີ່ຫຼີ
ຜູ້ສາວຄົນນີ້ເຂົາວ່າເຂົາບໍ່ຮູ້ຈັກໂຕຊັ້ນເວີຍ. ໂຕຊິມາເຮັດຈັ່ງຊີ້ມັນບໍ່ໄດ້ດອກ ຖອຍໄປຊະ.
ນີ້ ສະຫາຍ ໃນເມື່ອເຮົາເວົ້າຈັ່ງຊີ້ ໂຕບໍ່ເຂົ້າໃຈວ່າຕິ?
ເຮົາບໍ່ເຂົ້າໃຈ ໂຕຖອຍໄປຊະ. ອັນນີ້ຜູ້ສາວເຮົາເວີຍ.
ມີຫຍັງຄ່ອຍເວົ້າຄ່ອຍຈາກັນເດີອ້າຍ.
ຖອຍວ່າຕິດຽວນີ້ ນັ້ນໆໆ ແນມມຶງໜ້າໝູ່ໂຕນີ້ນີ້.
ໂອ້ ຕີໜ້າບໍ່ໄດ້ນະ.
ຢຸດກ່ອນ ຢຸດກ່ອນໄດ້.
ເຮີ້ຍ ມາຂີ້ໂກງຕາຍຈັກລະບັກຫ່າຜົວນີ້.
ດຽວ
ນີ້ອ້າຍ.
ໂອ້ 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 ໂອ້
ໃສ່ ອ້າຍເຈັບໝ່ອງໃດອ້າຍ?
ເຈັບ ເຈັບບ່ອນນີ້.
ໃສ່ ເຈັບ
ເຈັບບ່ອນນີ້ ເຈັບບ່ອນນີ້.
ຂ້ອຍຄືມາເຈັບຫຼາຍບ່ອນ.
ໂອ້ຍ ເຈັບ
ເຈັບແຮງບໍ່ອ້າຍ?
ເຈັບແຮງບໍ່?
ນີ້ອ້າຍ ເປັນຫຍັງຄືພາກັນເຮັດແບບນີ້ອ້າຍ?
ບົວຫຼວງ ບົວຫຼວງກໍຮູ້ຢູ່ ມັນມາຕີໜ້າອ້າຍກ່ອນເດ້.
ໂອ້ຍ ເຈັບແຮງບົວຫຼວງ.
ແລ້ວຊິໃຫ້ບົວຫຼວງເຮັດຈັ່ງໃດລະອ້າຍ?
ອ້າຍຢາກໃຫ້ມັນມາຂໍໂທດອ້າຍກ່ອນແໝ ອ້າຍຈັ່ງຊິເວົ້ານຳມັນ.
ຢາກໃຫ້ເຂົາມາຂໍໂທດອ້າຍກ່ອນ.
ແມ່ນລະບົວຫຼວງ.
ນີ້ ຍອມມັນເດີສ່ຽວ.
ນີ້ອ້າຍ ເປັນຫຍັງອ້າຍຄືໄປຕີໜ້າອ້າຍສາຍຊົນແບບນັ້ນ?
ນີ້ບົວຫຼວງ ອ້າຍຂໍໂທດເດີນ້ອງຫຼ້າເດີ ແຕ່ວ່າມັນນະເຮັດສິ່ງບໍ່ດີບໍ່ງາມກັບນ້ອງຊັ້ນເດ້ນີ້.
ນີ້ອ້າຍ ຂອບໃຈເດີຄວາມຫວັງດີຂອງອ້າຍ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກບົວຫຼວງ.
ອ້າຍໄປເຮັດແບບນັ້ນມັນບໍ່ຖືກເດ້ອ້າຍ. ທາງທີ່ດີໃຫ້ອ້າຍນີ້ໄປຂໍໂທດອ້າຍສາຍຊົນຊະ.
ໃຫ້ອ້າຍໄປຂໍໂທດສາຍຊົນຊັ້ນຕິ?
ແມ່ນລະອ້າຍ. ຄັນຊັ້ນບົວຫຼວງຊິບໍ່ເວົ້ານຳເດ້ນີ້ອ້າຍ.
ນີ້ບົວຫຼວງ ອ້າຍໄປຂໍໂທດເຂົາກໍໄດ້ ເພື່ອບົວຫຼວງອ້າຍເຮັດໄດ້ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງຊັ້ນເດ້ບົວຫຼວງ.
ຄັນຊັ້ນກໍໄປຂໍໂທດອ້າຍສາຍຊົນຊະ.
ສົງໄສມັກເຂົາແດ່ເດີເພິ່ນນີ້.
ນີ້ສ່ຽວ ເຮັດໄດ້ແທ້ໆ ບໍ່ໄປຂໍໂທດ.
ຄັນມັນບໍ່ຂໍໂທດເຮົາ ເຮົາກໍບໍ່ເວົ້າກັບມັນນະສ່ຽວ.
ແມ່ນສ່ຽວ.
ສາວຄົນນັ້ນສ່ຽວ ດຽວພຸ້ນສ່ຽວ.
ວ່າຈັ່ງໃດອ້າຍ?
ນີ້ບົວຫຼວງ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ. ນີ້ສະຫາຍ
ເອີ
ເຮົາຂໍໂທດເດີ.
ໂອເຄ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ.
ນີ້ອ້າຍສາຍຊົນ ໃນເມື່ອອ້າຍກັບໄປຕີໜ້າກັນຄືກັນ ອ້າຍກໍຕ້ອງຂໍໂທດເດ້ອ້າຍ.
ໃຫ້ອ້າຍຂໍໂທດມັນອີກຊັ້ນຕິ?
ແມ່ນລະອ້າຍ.
ນີ້ສະຫາຍ ເຮົາຂໍໂທດເດີ.
ເອີ ວ່າຈັ່ງໃດເມື່ອກີ້ນີ້?
ເອົາໄວ້ ເຮົາບໍ່ເຫັນ.
ແຕ່ກູຢູ່ພີ້ ກູຍັງ
ເຮົາຂໍໂທດເດີ.
ຂໍໂທດ. ເອີ ຈັ່ງຊີ້ໄຄແດ່ເວີຍ.
ໃນເມື່ອຂໍໂທດກັນແລ້ວກໍຈັບມືກັນໃຫ້ບົວຫຼວງເບິ່ງແດ່.
ໂອ້ຍ
ຈັບມືກັນຄືນດີກັນຊະ.
ອ້າຍຈັບມືມັນອີກຊັ້ນບໍ່?
ແມ່ນລະອ້າຍ. ຄັນຊັ້ນບົວຫຼວງບໍ່ເຊື່ອເດ້ວ່າອ້າຍດີນຳກັນແລ້ວ.
ເດ້ ສະຫາຍ ຄັນໂຕບໍ່ໂທດເຮົາ ເຮົາຂໍຈັບມືໂຕ.
ຈັບມືພ້ອມໄປບໍ່ນີ້?
ແມ່ນ.
ເອົາ
ໂອ້ຍ
ຂໍໂທດ
ເປັນເພື່ອນກັນ.
ສ່ຽວ ເບິ່ງມາດຊະ ເປັນຕາຢາກເຕະອັກມັນຈັກກະດອກ.
ນີ້ ຢ່າມາກ່ອນ.
ໃຫ້ຢາກ່ອນເນາະອ້າຍເນາະ.
ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງ.
ບົວຫຼວງເວົ້າອີ່ຫຼີອ້າຍ. ວ່າຈັ່ງໃດອ້າຍ?
ອ້າຍຊິໃຫ້ພໍ່ແມ່ອ້າຍໄປຂໍບົວຫຼວງ.
ໂດຍ ອ້າຍມາໂລດເດີອ້າຍ.
ມີແຕ່ດອກໄມ້ທຽນຄູ່ກໍເອົາ.
ແມ່ນອ້າຍ ອ້າຍຝາກເມືອແລ້ວຝາກ
ບໍ່ໄດ້ຍິນ ບໍ່ໄດ້ຍິນບໍ່?
ສັນຍາເດ້.
ສັນຍາອ້າຍ.
ແຕ່ຕົວອ້າຍ.
ໂດຍອ້າຍ. ນີ້ອ້າຍ ບົວຫຼວງວ່ານີ້ມັນກໍຄ່ຳແລ້ວ ເຮົາພາກັນແຍກຍ້າຍເມືອບ້ານເນາະອ້າຍເນາະ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກບົວຫຼວງ.
ໄປເຖາະອ້າຍ.
ໄປ ບົວຫຼວງໄປ ກັບບ້ານເນາະ.
อยากกันไอจะ2 นาทีอยากกอดแค่นี้ของไอคนมีเจ้าของได้มาให้กอดไอ้น้าคนหนุ่มหน้าทองถึงบ่ได้ไอมาของแต่มากอดน้องจาก2 นาทีกอดโดนโดนน้องยานเพิ่นเห็นเพราะไอ้มันเป็นคนมาที่ดังของพี่ ถึงมีแม่แล้วน้องก็ยังฮักในความภักดี อยากกอดจัก2 นาทีแต่กอดแค่นี้ดีใจอย่างแน่ แบ่งเวลามาน้องมาบ่ต้องมาค้านเอ็นหน้าน้องก็มีแหงในมาของบนตั้งน้องกระเทินพอไม่เฮ็ดแต่งถึงน้องฮักอายอย่างแหงแต่น้องบ่กล้าแย่งสามีใคร อยากกันอายจัก2 นาทีได้กอดแค่นี้พอมีเวลาบ้างไหม คันได้กอดพี่สัก2 นาทีก็มีแห่งใจไหนมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจัก2 นาที แบ่งเวลามาน้องมาบ่ต้องมาค้างเห็นหน้าน้องก็มีแหงไหนมาของเพิ่นตั้งน้องกระเทินบ่ไม่เฮ็ดแต่งถึงน้องฮักอายอย่างแหงแต่น้องบ่กล้ายังสามีใคร อยากกอดอายจัก2 นาทีได้กอดแค่นี้พอมีเวลาบ้างไหม คันได้กอดพี่สัก2 นาทีก็มีแห่งใจ ได้มาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจัก2 นาทีได้มาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายสักสองสามที
สัญญาเด้อ
ได้ไอ้
สัญญา
ได้อย่าลืมสักมาสัญญาได้ไอ้บ๊ายบายไอ้
ไปเสียวไป
บ่น้องกลับกันเด้อไอ้
ตอนนี้ซุ้มบ่าวสาวได้พากันกลับบ้านไปคนทางใหญ่คนบอนผู้ฟังเอ๋ย บัดนี้